แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับ เมื่อคืนนี้ครับ สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเฉือนเอาชนะออสเตรเลียไป1-0นะฮะ ประตูชัยครับมาจากออลลี่วัตกินส์กองหน้าจากแอสตันวิลล่านะครับ ในนาทีที่ 57 ลูกนั้นนี่กิลิช ก็นั่นหมายว่ากิลิชน่าจะยิงนะ แล้วเข้าไม่เข้าไม่รู้อะแต่ว่าวัตกินบอกกูชาร์จเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่งไม่เข้ามานี่โดนด่านะฮะน้าแมวดูทรงแล้วมีโอกาสจะชนเสานะเอาวัตกินสไลด์เข้าไปลูกนั้นแม้ว่าจะไม่สวยแต่ว่าก็ต้องถือว่าเป็นประตูชัยนะฮะวัตกินบอกโอ้ยไม่สนหรอกสวยไม่สวยแต่ว่าขอมีชื่อทำสกอร์ในทีมชาติอังกฤษทำให้เขามั่นใจครับว่าตนเองสามารถเล่นฟุตบอลในระดับชาติได้ครับแหมลงสนามไป2เกมให้ทีมชาติอังกฤษก็ยิงได้1ประตูนะฮะถือว่าทำได้ดีนะเมื่อวานนี้การจัดตัวของเซาเกตนี่แสดงให้เห็นเลยครับว่านัดเนี้ยคือแค่ลองของก่อนแล้วเอาจริงเนี่ยในวันที่เจอกับอิตาลีในวันอังคารนี้ครับให้ความสำคัญกับการคัดยูโรมากเป็นพิเศษเลยเพราะเมื่อวานนี้11ตัวจริงของอังกฤษนะฮะแซมจอห์นสตันนะฮะเฝ้าเสาประตูฮะหลังนี่มีเทรนต์นะยืนแบ็คขวาโควิลแบ็คซ้ายนะฮะโทโมลี่กับดังเป็นคู่เซนเตอร์กลางมีกาลาเกอร์เฮนโดนะฮะตัวเข้าทางว่ามีโบเว่นแมดิสันกิลิชและมีวัตกินส์เป็นหน้าเป้านะฮะแล้ว ในครึ่งหลังอ่ะประมาณสัก1ชั่วโมงก็เปลี่ยนลง4คนเลยครับก็คือแรดฟอร์ดทิปเปีย คาวินฟิลิปแล้วก็จอห์นสโตนนะฮะพอนาทีที่ 73 เอ็นเคเทียกับโฟเดนก็ได้ลงสนามตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามเนี่ยมีพิกฟอร์ดเดแคนไลส์แฮร์รี่เคนไควอลเกอร์เกฮีนะฮะจูดเบลลิงแฮมแฮร์รี่แม็กควายแรมสเดลนั่นหมายความว่ากับอิตาลีนะฮะพิกฟอร์ดไลส์เคนวอลเกอร์เกฮีเบลลิงแฮมแม็กควาย7คนนี้จะได้เป็นตัวจริงแน่อีก4คนจะเป็นใครเดี๋ยวรอดูในวันอังคารนะฮะในการเจอกับอิตาลีซึ่งเป็นนัดสำคัญนะถ้าอังกฤษเข้าวินนี่ก็เช็คบิลนะฮะไปเล่นรอบสุดท้ายแน่นอน 100% นะฮะเกมนี้ต้องยอมรับนะในการเล่นกับออสเตรเลียอังกฤษแม่งทำได้ไม่ดีเจอออสเตรเลียมา3นัดเมื่อปี 2003 แพ้เลยฮะ 1-3 ที่อัปตันพาร์คปี 2010 กว่า 2016 นะฮะชนะ 2-1 ที่ซันเดอร์แลนด์มานัดนี้ก็ชนะแค่ 1-0 โดนนะใครเชียร์อังกฤษเนี่ย <laughs> โอ้ก็นักเตะอย่างวัตกินส์แมดดิสันนะยอมรับว่าตัวเองทีมของตัวเองเล่นไม่ค่อยดีก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากดีนะออสเตรเลีย ไม่คมเท่าไหร่ถ้าคมมันนี่เรียบร้อยเลยนะฮะก็ทำให้ นี่ขนาดไม่ประมาทนะแต่ในที่สุดก็ชนะจนได้นะครับและอัปเดตราคาต่อรองแชมป์ยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันนะกลางปีหน้าสนุกแน่นอนนะตอนนี้ร้านพูนะฮะอย่างสกายเบสเขาให้อังกฤษเป็นเต็งหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เป็นเต็งหนึ่งแบบเดียวๆนะเป็นเต็งหนึ่งร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองครับแทง2จ่าย9 เยอรมนีเจ้าภาพครับ1จ่าย6นะสเปนเต็ง4 1จ่าย7โปรตุเกส1จ่าย10อิตาลีแชมป์เก่ากับเบลเยียม1จ่าย12อิตาลีจะผ่านรอบคัดเลือกหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะบี้กับมาซิโดเนียกับยูเครนอยู่ก็อยู่ในกลุ่มอังกฤษไงนะฮะแต่คืนนี้สบายๆเดี๋ยวยิงมอลต้าก็มี10แต้มแล้วนะฮะฮอลแลนด์1จ่าย14เดนมาร์ก1จ่าย25โครเอเชีย1จ่าย33นะแม้ว่าโครเอเชียเป็นทีมที่น่าสนใจนะอย่าลืมว่าบอลโลก2ครั้งล่าสุดนี่เข้าถึงรอบรองนะฮะมีชิงกับฝรั่งเศสเมื่อปี 2018 ด้วยนะแล้วก็ในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกก็ไปถึงรอบชิงเพราะฉะนั้นโครเอเชีย 33-1 นี่นั่นหมายว่าเยอะไปนะเขาเก่าเรื่อยนะฮะกลางเก่ามากสวิตกับออสเตรียนะฮะขออภัยแล้วก็ตุรกีครับ1จ่าย50นะเก็บมาฝากกันนะฮะวันนี้ฮะในเรื่องของยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยนะแม่มองว่าอิตาลีทีมชาติยูเครนแล้วก็ทีมชาติเดนมาร์กจะทำได้ดีทั้งหมดครับ